ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรีจัดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารรุ่นที่สอง วัดใหม่กลางคลองสิบจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคุณแม่จุรีสุทธิผลเป็นประธานกฐินในปีนี้ วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว Boon News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมรณกรเอี่ยมคำชัยและทีมข่าว Boon News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Boon News มีข่าวสารงานบุญนะฮะในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรนะครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ โดยข่าวแรกนะครับคุณผู้ชมเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญครับกับศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้จัดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารรุ่นที่สองครับ โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีได้จัดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารรุ่นที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยในช่วงเช้าคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองและนาคธรรมทายาททุกท่านประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บรรยากาศการเวียนประทักษิณเป็นไปด้วยความชุ่มเย็นด้วยบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นนาคธรรมทายาทที่ได้ตัดสินใจเข้ามาบวชเจ้าภาพที่สนับสนุนการบวชคณะญาติผู้ปกครองของนาคธรรมทายาทรวมถึงสาธุชนผู้ร่วมอนุโมทนาบุญที่เดินทางมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ต่างมีความปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง หลังจากประกอบพิธีเวียนประทักษิณเสร็จแล้วนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาพระประธานด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและในมหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารโดยโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ได้มีผู้ศรัทธาเข้ามาบวชจำนวนทั้งสิ้นแปดท่าน โดยทุกท่านที่เข้ามาบวชต่างมุ่งมั่นตั้งใจในการเข้ามาฝึกฝนอบรมตนเองใช้เวลาให้มีคุณค่าสูงสุดต่อตนเอง ในภาคสายได้จัดพิธีขอขมาลาบวชผู้ปกครอง และมอบผ้าไตรให้แก่นาคธรรมทายาทผู้กำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นธรรมทายาทในพระพุทธศาสนา บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นภาพที่น่าจดจำ จากนั้นได้ประกอบพิธีบรรพชาเป็นสามเณรภายในอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ครั้งแรกของโลก โดยมีพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งกล่าวโอวาทให้แก่สามเณรอันทรงคุณค่า และอนุโมทนาบุญกับคณะผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มีส่วนในการสนับสนุนการบวชในครั้งนี้ให้บังเกิดขึ้น สิ่งที่ทุกท่านทำนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่าย วันนี้เราได้มาหล่อหลอมสามเณรให้เป็นศาสนทายาทในพระพุทธศาสนา และได้มาเป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร หลวงพ่อ สิ่งที่ทุกท่านได้ทำเป็นบุญใหญ่ และไม่ใช่บุญธรรมดา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำไว้ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสนับสนุนงานบุญบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นที่สอง บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยผู้แทนได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า กล่าวคำถวายบาตร กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำบาตรถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยคณะสงฆ์จะได้นำบาตรที่คณะท่านเจ้าภาพถวายไปมอบต่อให้แก่สามเณรทุกรูป งานบุญในวันนั้นยังความปลื้มปีติใจให้แก่คณะผู้ปกครอง และคณะท่านเจ้าภาพ รวมไปถึงสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านด้วยครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาส ที่ปลื้มในบุญใหญ่กว่าหนึ่ง เนื่องจาก ชายแมนๆที่บ้านได้มีโอกาส มาบวชนะคะ ในโครงการบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรค่ะ ก็ในในส่วนของตัวเองแล้ว ซึ่งมีโอกาสสนับสนุนนะคะ ให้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 พ่อบ้านนะคะ ได้ บวชอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็รอบนี้จะเป็นรอบที่สี่แล้วอะค่ะ ซึ่งเขามีความตั้งใจมากค่ะ เนื่องจากอยากอยากจะบวชให้ญาตินะคะ ก็คือพี่ชายทั้งสองคนซึ่งสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง แต่เนื่องด้วยบิดามารดาก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็เลยยังเหลือพี่ชายซึ่งสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยอยากจะบวชเอาบุญตรงนี้ คอยสนับสนุนให้พี่ชายรู้จะได้แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองก็รู้สึกว่าปลื้มอะค่ะ ปลื้มปิติมากๆค่ะ คือก็ไม่มีลูกให้บวชนะคะ ไม่มีลูกก็เลย ปลื้มที่ได้มีโอกาสบวช พ่อบ้านนะคะค่ะอยากจะเชิญทุกชวนทุกท่านนะคะชายแมนแมนให้มาลองศึกษาพระพุทธศาสนานะคะซึ่งก็โครงการนี้จะมีเกือบทุกเดือนนะคะเอ่อเมื่อ ลาสิกขาแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใครที่ได้มาบวชตรงนี้ที่นี้นะคะ ซึ่งเป็นที่เกิดของหลวงปู่นะคะ ได้มาจัดพิธีกรรมที่นี่แล้วได้ไปบวชที่วัดสองพี่น้อง ซึ่งเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบวช ซึ่ง น้อยคนมากนะคะ ที่จะมีบุญได้มาบวชตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ น้าหุ่นเนี่ยอยากเชิญชวนทุกคนว่า ให้ได้มาบวชที่นี่ พวกเราจะดูแลพระที่มาบวชธรรมทายาทอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ทั้งทั่วโลกเลย ลูกหลานหลวงปู่ทั่วโลกเลย ถ้าใครได้ยิน ที่น้าหุ่นพูดไปเชิญชวนไปก็ขอให้ได้มาร่วมบุญกันนะ ที่อนุสรณ์สถานบ้านเกิดของหลวงปู่ เพราะว่าการที่ได้บวชเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องยากที่ใครสักคนจะได้บวช ก็อยากให้ลูกหลานหลวงปู่ทุกคนหรือชาวพุทธทุกคนนะคะ ได้บวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาของเรา ถ้าน้าหุ่นมีโอกาสก็จะได้เล่าเรื่องราวต่างๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ธรรมญาติทุกรุ่นได้ฟังค่ะ ก็กราบอนุโมทนาบุญทุกทุกคนที่ตั้งใจจะมาบวชนะคะ
วัดใหม่กลางคลองสิบ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคุณแม่จุรีสุทธิผลเป็นประธานกฐินในปีนี้ครับ ณ วัดใหม่กลางคลองสิบ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในงานมีคณะศรัทธาสาธุชน พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เดินทางมาสั่งสมบุญกุศลเป็นจำนวนมาก โดยได้รับความเมตตาจากพระสมพร ปุญญสาโร เป็นประธานสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมประกอบพิธีทอดกฐิน ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ และรับฟังปาฐกถาธรรมเรื่องอานิสงส์จากการถวายผ้ากฐิน จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำโดยคุณแม่จุรีสุทธิผลเป็นประธานกฐินในปีนี้ พร้อมด้วยผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนในการอัญเชิญผ้ากฐิน เดินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ พร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญผ้ากฐิน เวียนรอบอุโบสถด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นคุณแม่จุรีสุทธิผล ท่านประธานกฐิน ได้นำขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายผ้าบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ สำหรับพระภิกษุผู้ได้รับผ้ากฐินในปีนี้ คือพระครูสังฆกิจจาภิรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดใหม่กลางคลองสิบ จังหวัดปทุมธานี สำหรับการทอดกฐินสมทบวัดใหม่กลางคลองสิบในปีนี้ เพื่อนำปัจจัยใช้ในการบูรณะอาคารสถานที่ภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรม เพื่อเป็นสถานที่รองรับศรัทธาสาธุชนในการทำกิจกรรมงานบุญ อีกทั้งยังให้เยาวชนได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และยังเป็นการรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป ซึ่งพิธีกรรมตลอดทั้งวันยังความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่คณะท่านประธานกฐิน และคณะกัลยาณมิตร รวมไปถึงศรัทธาสาธุชนที่ร่วมงานบุญในครั้งนี้ครับ
ในเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาที่เราได้บุญใหญ่โดยการนำกฐินของหลวงพ่อมาสู่วัดต่างๆในจังหวัดปทุมธานีซึ่งดิฉันและหมู่คณะได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อได้มาถวายที่วัดนี้อีกวัดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นวัดกลางคลองสิบในอำเภอลำลูกกาของเรามีสามสิบวัดวัดนี้ก็คือเป็นวัดหนึ่งในสามสิบวัดของอำเภอลำลูกกาซึ่งเรามีความประทับใจมากที่เราได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อนำบุญต่างๆซึ่งหลวงพ่อเนี่ย ได้นำมาสู่วัดด้วยความรักและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพื่อต้องการสืบพระพุทธศาสนาให้สืบไป ดังนั้นเราเนี่ยฮะก็ขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะและขอฝากทุกๆคนนะคะบุญทุกบุญ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน นะจะเกิดในวัดเราหรือเกิดในวัดรอบข้างเราก็ร่วมกันสร้างเพื่อที่จะทนุบำรุงศาสนาเพื่อให้สืบไปในอนาคต
ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ครับ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้าผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสำหรับผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอิสวีพรแซ่ลิ้มกัลยาณมิตรเบญจลักษณ์ช้องทอง ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอัญชันยศถาสุโรดมและกัลยาณมิตรชุมศรีขจรศักดิ์สิริกุลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ภาคบ่ายคณะท่านประธานกฐินประธานรองและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินอัครบรมจักรพรรดิเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งการทอดกฐินนั้นเป็นบุญใหญ่เป็นมหากาลทานที่มีอานิสงส์มากด้วยความสำคัญนี้ได้สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่คณะประธานทุกคณะที่ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจสร้างบารมีอย่างเต็มกำลังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พระพุทธศาสนา จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกัลยาณมิตรอัญชัน ยศถาสุโรดม ท่านประธานกฐิน ได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนคณะประธานรองและสาธุชนได้ร่วมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกุฏิที่พักสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรอัญชันยถาสุโรดม และกัลยาณมิตรชุมศรีขจรศักดิ์สิริกุลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานี กฐินทานแห่งความสามัคคีของพุทธศาสนิกชน ทุกเพศทุกวัยที่ได้พร้อมใจกันถวาย เพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิที่พักสงฆ์แด่คณะสงฆ์และสามเณรได้พักอาศัย ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปีติใจเป็นอย่างยิ่งกับงานบุญพิธีทอดกฐินในปีนี้ครับ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ ดี โอ ยู นะครับได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ ห้า ครับ คณะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ ดี โอ ยู พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ได้พร้อมใจกันร่วมพิธีอัญเชิญทอดผ้าป่าบริวารกฐิน บนเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ ห้า ซึ่งได้จัดขึ้น ห้า วัดในเส้นทางพระผู้ปราบมาร ตั้งแต่ในช่วงภาคเช้าจรดค่ำตลอดทั้งวัน ได้แก่ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดใหม่ในเพศสมณะ วัดบางปลา จังหวัดนครปฐม สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรก วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดใหม่ด้วยกายธรรม และวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร สถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านต่างปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นผู้แทนลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ที่ได้ร่วมกันน้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรม และบริวารกฐินถวายแด่เจ้าอาวาส ท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์ทุกวัดบนเส้นทางพระผู้ปราบมาร และที่สำคัญในการจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ ยังเป็นไปเพื่อการน้อมกตัญญูบูชาธรรม แด่ยอดมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อันเป็นการเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับท่านด้วย ในโอกาสนี้อาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง อาจารย์ประจำวิชาปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ยังได้เป็นวิทยากรบรรยายประวัติความเป็นมาและความสำคัญของสถานที่ ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานทั้ง ห้า แห่ง ประกอบไปด้วย อนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนี สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ บนแผ่นดินรูปดอกบัว จังหวัดสุพรรณบุรี วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง สถานที่เกิดใหม่ในเพศสมณะ จังหวัดสุพรรณบุรี วัดบางปลา สถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกในจังหวัดนครปฐม วัดโบสถ์ปนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดใหม่ด้วยกายธรรม และวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร สถานที่ค้นคว้าและเผยแผ่วิชาธรรมกาย เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบประวัติและความเป็นมา รวมไปถึงมีความซาบซึ้งในมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครับ ทีมงานจากศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมนะครับได้จัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และกิจกรรมเก่งและดี To be Idol ณ โรงเรียนบ้านรางอีเมยและโรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษดิ์จังหวัดนครปฐมครับ ทีมงานจากศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และกิจกรรมเก่งและดี To be Idol ณ โรงเรียนบ้านรางอีเมยและโรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษดิ์ ซึ่งครั้งนี้เป็นการเรียนรู้เรื่องสมาธิ โดยทีมงานได้ให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำสมาธิ โดยเฉพาะเรื่องของประโยชน์ที่จะช่วยทำให้การเรียนดีขึ้น โดยนักเรียนทุกคนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างดี นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ธรรมะบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนักเรียนในการร่วมทำกิจกรรม เพราะกิจกรรมทั้งสองอย่าง คือกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และกิจกรรมเก่งและดี To be Idol เป็นการบรรจบกันที่เรื่องของสมาธิ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรศึกษาไว้ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศและในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับที่ได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกัน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ในช่วงนี้ครับ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่ หนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับที่ สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ สาม จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ สี่ จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ ห้า จังหวัดนครพนม อันดับที่ หก จังหวัดเลย อันดับที่ เจ็ด จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ แปด จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ เก้า จังหวัดบุรีรัมย์ และอันดับที่ สิบ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับที่ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับที่ สาม นครหลวง หนึ่ง อันดับที่ สี่ นครหลวง สิบ อันดับที่ ห้า นครหลวง หก อันดับที่ หก นครหลวง ห้า อันดับที่ เจ็ด นครหลวง สิบหก อันดับที่ แปด นครหลวง เก้า อันดับที่ เก้า นครหลวง สิบสอง และอันดับที่ สิบ นครหลวง สิบเจ็ด ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้คุณปาริชาติการเกตนะครับจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของวัดไทยในต่างแดน และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วง World News ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนค่ะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าคณะประธานและสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ห้ารูปก่อนที่คณะประธานและสาธุชนจะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินและเวียนประทักษิณรอบโบสถ์วัดพระธรรมกายบอสตันด้วยความพร้อมเพรียงกันพร้อมทั้งได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ภายในโบสถ์และนำผ้าไตรกฐินเข้าสู่แนวกลางเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์โดยมีคณะประธานกฐินสองคณะคือคุณพ่อเจริญคุณแม่สุพรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันทาเตยราชกุล และมิสเตอร์เรมอนพลามส่วนประธานกฐินคณะที่หนึ่งคือกัลยาณมิตรเอกลักษณ์โง่สิริและกัลยาณมิตรอุมาพรจิตแสวงได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลพร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินโดยผู้แทนได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดาส่วนกัลยาณมิตรเอกลักษณ์โง่สิริกัลยาณมิตรอุมาพรจิตแสวงและกัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันทาเตยราชกุลได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกันนี้ประธานเอกทั้งสองคณะได้ถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ซึ่งในปีนี้ผู้รับผ้ากฐินคือพระครูภาวนาวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอสตันนอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพิธีถวายเสนาสนะวิหารทานพิธีถวายไทยธรรมพิธีถวายดอกไม้พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีถวายสุคันธมาลาพวงมาลัยในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลีส่วนในช่วงบ่ายคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายบอสตันได้พร้อมใจกันทำพิธีกรานกฐินตามหลักพระธรรมวินัยเพื่อให้งานบุญกฐินเสร็จสมบูรณ์และบริบูรณ์ที่สุดค่ะ ส่วนทางด้านวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยในพิธีภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าผ่านระบบออนไลน์ พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนได้จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร โดยมีกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ผู้แทนสาธุชนได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร ถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระมหาสุรสิทธิ์สิทธิสุโรได้เมตตาเล่าธรรมะเรื่องการทบทวนบุญและการปลื้มในบุญ โดยเฉพาะบุญจากการทอดผ้าป่าบริวารกฐินประจำปี และบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ที่สาธุชนทุกท่านได้ร่วมบุญกันมา และได้เล่าถึงอานิสงส์จากการถวายผ้าไตรจีวร ก่อนที่คณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน อย่างความปลาบปลื้มปิติให้แก่สาธุชนที่ได้รับชมผ่านระบบออนไลน์ ที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นด้วยนะคะ ที่เป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างไกลไปทั่วโลก สำหรับ World News ในวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า พร้อมทั้งปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าว Boon News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้นะครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยนะครับ สามารถส่งได้ทาง ไลน์ Application โดยการสแกน คิว อาร์ Code และ แอด ไลน์ ไอ ดี รวมไปถึงอีเมลที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม นั่นเองครับ และในท้ายที่สุดนี้นะครับ เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตความตอนหนึ่งนะครับว่า ทุกโขปาปัสสะอุจโย การสั่งสมความชั่วก่อให้เกิดทุกข์ รณกร อิมคำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนท่านชาย ร่วมบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวช ทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และพระนิพพาน ให้กับตนเองและทุกคนบนโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บวช ดอท คอม